ซีรีส์หนังสือเสียง พลังชีวิต พลังจักระ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าร่างกายคุณเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป เหมือนมีพลังบางอย่างที่คุณยังไม่เคยใช้จริงๆ คนโบราณเรียกมันว่า ชี่ หรือปราณ เป็นพลังชีวิตที่เคลื่อนไหวในกายคุณ ตั้งแต่คุณลืมตาดูโลก พลังนี้บางคนมีกระแสแรง บางคนกลับเบาบาง จนหมดเรี่ยวแรงอยู่ทุกวัน ผู้รู้ในอดีต ฝึกพลังชีวิตนี้เพื่อความสงบ ความแข็งแรง ความสำเร็จ บางคนถึงขั้นใช้เพื่อรักษาคนอื่น หรือรู้แจ้งในตนเอง แล้วคุณล่ะ คุณจะปล่อยให้พลังชีวิตของคุณหลับไหลอยู่แบบนี้หรือเปล่า มาร่วมปลุกพลังชีวิตของคุณ ให้กลับมามีพลัง และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ เริ่มต้นกับเราในห้องฝึกอบรม Master MSR Home Online ห้อง 2 MSR เวลา 2 ทุ่มครึ่งเพียงรอบละ 30 นาที ทุกค่ำคืนวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เพราะพลังชีวิตของคุณเป็นเหตุปัจจัยให้เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต